กระผมอดิศรเพียงเกษครับ การลงมติ ในร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีพุทธศักราช 2566 ผ่านพ้นไปแล้วครับ แต่ว่าควันหลงของแต่ละพรรคการเมือง มีครับโดยเฉพาะพรรคเพื่อไทย มีงูเห่า7 คน 7 ตัวครับ ที่ยกมือสวนมติพรรค พรรคบอกว่าจะไม่รับหลักการพรบงบประมาณฉบับนี้เพราะ จะให้เปิดโอกาสให้บุคคลที่ ชำรุดทางประวัติศาสตร์ที่ทำให้บ้านเมืองถอยหลังเข้าคลองคือคุณประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนำงบประมาณ ฉบับเนี้ย กฎหมายฉบับนี้ไปใช้ เราจึงไม่เห็นด้วยที่จะรับหลักการ พรรคการเมืองคือเป็นที่ถกเถียงกัน ที่ชุมนุมกันที่อยู่รวมกันของคนที่คิดเหมือนกันในทางการเมืองครับมีมติมีการประชุมกัน ถกเถียงกันมาโดยตลอด ปรากฏว่า มีงูเห่า7 ตัวนะครับ ได้แสดงตน ไปเห็นด้วยกับฝ่ายรัฐบาล หมายความว่า มีใจออกห่างจากพรรคเพื่อไทย ถามว่าพรรคเพื่อไทยจะทำอย่างไร ความเห็นส่วนตัวของผมก็ปล่อยแช่เย็นแช่แข็งอยู่อย่างนั้นแหละครับ แช่แข็งอยู่นั้นแต่เราก็ขยันไปหา7 เขตเลือกตั้งที่มีงูเห่าเนี่ย ไปฟ้องประชาชน คนที่จะตัดสินว่าถูกหรือผิดคือพี่น้องประชาชนครับ พรรคการเมืองแน่นอนมีบางคนว่าให้ขับออกไปเลย ไม่ควรมาอยู่ร่วมสังฆกรรมกับพรรคเขา เกิดจากพรรคเพื่อไทย ถ้าไม่มีเพื่อไทยพวกนี้ไม่ได้เกิดครับ ไม่ได้เกิดด้วยซ้ำ การที่ไปอยู่พรรคการเมืองอื่นจะโดยเหตุผลอะไรนี่ประชาชนรู้หมด เพราะเงินตราหรือเปล่าไม่ทราบ เห็นบนกัน บอกว่าถ้าไปอยู่พรรคการเมืองที่ต้องการไปอยู่นั้นเขาจ่ายเป็นรายเดือน อิ่มหมีพีมัน <laughs> นักการเมืองเนี่ยหวังประโยชน์ส่วนตนเนี่ยนะครับพี่น้องประชาชนต้องเป็นผู้อาสาตัดสินให้พรรคเพื่อไทยหน่อยนะครับ พรรคเพื่อไทยไม่ขัดขวางใครแต่ว่าพรรคเพื่อไทยได้ตัดสินใจในทางการเมืองใดเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องครับ ผมฝากกลอนไปหาทุกคนโดยเฉพาะงูเห่า7 ตัว ผมว่าอย่าให้ทำให้พรรคเพื่อไทยเสียหายครับ ผมคิดว่าคุณควรลาออกไปเลยนะครับ ลาออกจากสสไปเลย ลาออกจากสสไปเลยแล้วก็หากมีการเลือกตั้งซ่อมก็เลือกตั้งซ่อมแล้วคุณสมัครอีก ใครประชาชนจะตัดสินใจยังไงหรือไม่ก็ไปรอการเลือกตั้งครั้งหน้า ผมฝากกลอนไปหางูเห่า7 ตัวนะครับ ทำตัวเป็นงูเห่าอสรพิษ ทำการเมืองวิปริตเพราะตัณหา เห็นกงจักรเป็นดอกบัวเพราะเงินตรา ประชาชนเสื่อมศรัทธาอย่างแน่นอน นักการเมืองหวังประโยชน์เฉพาะตน เลื้อยเลี้ยววกวนกะล่อน เป็นโสเพณีขายตัวขายราษฎร ประจานทั่วนาครให้อับอาย เสียบประจานทั่วนาครให้อับอาย ครับประชาชนในเขตเลือกตั้งทั้งหลายทั้งปวงที่มีงูเห่าเจ็ดตัวเป็นผู้รักษาเนี่ยนะครับทำโทษนักการเมืองไม่มีอะไรนะครับ ครั้งหน้าก็ไม่ต้องเลือกครับ ไม่ต้องเลือก เพราะพรรคเพื่อไทยต้องการความสมานสามัคคีจากพี่น้องประชาชน แลนด์สไลด์ครับ เลือกทั้งคนทั้งพรรคไปพร้อมๆกัน ไปดีเถิดนะ ผมขออวยพรให้เจ้าไปดี ไปดีเถิดนะ ผมขออวยพร ให้พวกคุณไปดี <laughs> เจอกันนะครับ เที่ยวหน้าผมหวัง 100% ว่าคนพี่น้องประชาชนจะสั่งสอนบทเรียนให้แก่งูเห่าทั้งเจ็ดตัวนี้ อย่างสาสมและหลาบจำเคลียร์ออกจากวงการการเมืองนะครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ